ลางคนนั่น
สวัสดีค่ะ
ผู้เทียนมาขอกับ
สวัสดี
ยายหายไปนี่เดียวก็ทีนี้
เอฟ ซี ทุกท่าน
ไม่ชอบอย่างนั้น
ครับถ้าเพิ่นจะให้เพิ่นให้ด้วยความเต็มใจ
แม่หวัดดี
จ้าเพิ่นสิให้นั่นคือสอนเนี่ยเพิ่นฟังบ่จะไปรบกวนเพิ่นบ่ต้องเอาวันทูบเอาเทียนมากลางค่ำ
เดี๋ยว
ครับ
กลางคืน
อืม
ยายเฮ็ดแล้วปีนั้น
มันสิบ่ได้
ครับ
เฮ็ดแล้ว
บ่แม่
บ่เฮ็ดแล้วเป็นผาเป็นผลเลยสไลด์ว่าซั่น
เพิ่นศูนย์
ผลศูนย์ออกนี้เลยบาท
อืม
ไม่เอาไม่เอาอย่างนั้นบ่ได้
เอาต้องเอาตามเพิ่นจะไปเฮ็ดเอิกกระเลิก
โอ้ยบ่
พ่อสวัสดีครับ มาแสดงความดีใจกับแม่
สวัสดีค่ะ
เห็นบอกพ่อว่าถ้าแม่ฝันน่ะแป๊กแป๊กอีหลีพ่อ หนึ่งเจ็ดตรงตรงๆ
เรา เราก็ย้อนอยู่ด้วยขันผัน
ครับ
บ่
เจ้าพันยังย้ายยายมาสอคอยเด้อคอยไปซื้อเอง
อย่าปากว่าติ อือ
ไม่สอเลย
เราบ่สอด้วยกันบ้ายืด
ครับ
อย่าขัดกัน
หลังคนตัวได้ยายตัวเขาลังมาถามถือเถิดยายก็ไม่ได้ดอก
ครับ
บ่ซื้อบ่เล็กน้ำข่อยครับว่าบ่ยายบ่ซื้อน้ำไฟแต่บอกกันแหละ
ครับ
ค่ะ
ไปซื้อน้ำใคร
โอ้คือคือแม่บอกหั่นล่ะเนาะ
จ้า
บ่เอาเลขผู้ใด
บ่รู้บ่ได้สูงสุดบ่เกินร้อยบาทซื้อ
ป๊าดความคิดดีแล้วก็ มั่นใจแป๊ก
แป๊กกัน
แม่ยังบ่รู้เลย
อิ๊ว
ถ้าถ้าผมบ่มาก็ยังบ่รู้
เฮ้ออ้าวมา
ยังบ่ได้ขึ้นไปบ้านเลย
มายังนอจื้อรถได้บาทอ้าวรถเปลี่ยนรถละเด้อคันนี่วะ
<laughs>
หนูศูนย์ให้เพิ่นเมื่อกี้หนูหาโทรศัพท์ หนูหาบ่เจอฟ้าวย่างมาก่อนหนูเนาะ
กับเขามาถามอันโทรศัพท์ยายใช้บ่มี
ครับ ยายบ่มีโทรศัพท์
มีหักตาถารับตาลูก
โอ
ครับ
แล้วก็โทรไป้โทรมาก็ยายก็บ่โทรหาเผย
ครับ
คันโทรคันเฮ็ดแล้วมันสิกวน
ครับ
ผู้นั้นก็โทรผู้นี้ก็โทรให้มาถามอย่างนี้ล่ะคันอยากถามยาย
ครับ
บ่สอบบ่มาจุมา
แน่นอนแน่นอน
แม่นคักแป๊กพ่อ
ก็ยังว่า
อีแม่เคยเล่าให้ฟัง
หนึ่งเจ็ดตรงๆไหม ผมว่าแสดงความดีใจกับลูกสาวแม่อยู่
พันเด็กหน่อยว่า
ครับ
สิไปใช้สิไปซื้อเลข
ครับ
ซื้อตัวได้ล่ะสิบเจ็ด
ฝัน ก่อนเลขออกสิบเจ็ดนะคือฝันมือใดก็แม่
ฝันวานนี่
ครับ
ถ้าแม่นเลขออกก็สิได้ซื้อคือเก่าหว่าสิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอ้แม่นบ่แม่
ตรงๆบ่ต้องกลับ
โอ้ฝันแม่นอีหลีเนาะ
<laughs> ลูกสาวหลายๆเนาะแม่เนาะเพราะว่าเป็น
เมื่อนั้น
คำ
อืม
ตะเก้านั้นคันเพิ่นมาบอกอย่างนี้นั้น คือสามสามมันยื่นพร้อมกันแล้วพวก ตายเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อันบ่ตายก็เว้ากับเพิ่นว่าบ่อยากมั่นใจปานใดเนี่ย
ครับครับเพิ่นบ่ตายเนาะครับ
อืม
ครับเพิ่นบ่ตาย
ขนาดว่าบ่มั่นใจเด้นี่
บ่มั่นใจเด้
อืมค่ะ ขนาดบ่มั่นใจยังว่าแป๊ก
บ่มั่นใจ
แน่นอนแน่นอน โอ้ สุดยอดพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือแบบ ภูมิดีเนาะ ถ้าบอกก็ถือว่า อีหยังก็ผีโซกันแม่นบ่แม่ว่า ตอนที่ว่าเพิ่นหนึ่งเจ็ดนั่น
เพิ่นสู้กันสู้กันว่าเลขออกแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวได้เนาะสิบเจ็ด
อืม อืมแม่
แงกหาเพิ่นละบ่เห็นในเถียงบ้านเอาภาษาว่านี่ไป
ครับ
อืม
ใส่นอนตอนกันเว้ย
<laughs>
เว้นละล่าบ้านมันไงจะไปใส่
ค่ะ
ป้ามึงบ่มีเพิ่นโอ้ยเขาคือเด็กหน่อยคือมาสู้เด็กหน่อยเราต้องน้ำนึงเด้อ
แม่นแล้วสิ ครับ
มันลงเจ็ดเจ็ดอยู่สันดอก
ค่ะแม่ อืม
เรียกลางบ่
เลขล่างพ่อ
ตรงเป๊ะ
แปลก
แป๊ก <laughs> โอ้ยผมว่าดีใจน้ำลูกสาวลูกสาวแม่แต่หลายๆเนาะหลายๆ
จักกี่ได้น้อยหลายๆว่าแต่เออเออได้แตะเก้านั่น
พันคูณพัน
บ่แต่เก้าก็ซื้อแล้วบ่ค่อยลืมเพิ่นก็ไปเล่น
แต่ก่อนหัน
เพิ่นก็เล่นเหล็กเพิ่น
ครับ
อันห้ามันออกแปดสามนั่น
ค่ะแม่
ซื้อเด้อเด้อแปดสามซื้อเด้อเออเออเออซื้อเยอะๆเด้อบอก
แม่ว่า ตอนนั้นก็ฝันบ่แม่
พันอันนั้นมีแต่พันอย่างนี้นะอันนั้น
ฝันอย่างเดียว
พันอย่างเดียว
มีแต่ภูมิเจ้าที่บ่ค่ะ
มีแต่มันในเทียง
โอ้ในเถียงนี่บ่ค่ะแม่ เถียงไหนแม่
นี่เถียง
อันที่หนูไปจอดเมื่อกี้นี่บ่ค่ะ
ยายอัน อันมีคันห่มแดงนั่น
แม่น
ห่มมะขามบ่
มันมาค้ามันมาแมนได้
ครับทั้งใน
เอา
ทางในอันเลี้ยวเข้าไปมีคันห่มแดงนะไหม
ข้างในพุ่นแม่
ครับแม่น
มีอันมีอันต้นบักขามมันรอนหมดนั่น
แมน
นั่นแหล้วผมก็ชี้ไป
เถียงแม่บ่ค่ะอันน่ะ
เถียงเถียงเถียงของกับเถียงคัน
นึกว่าแม่อยู่พุ่น
อ๋อย้ำมาอีกนั่นบ่
มาเนี่ย ย้ำมาอีกมีคันห่ม้แดงนั่น
โอ โอ้เห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่คันโฮมแดงมันที่เห็นเทียงตัวนี้
ที่นอนนั่นเลยอันนี้ก็พันเด้งหน่อยนี่เลี้ยวแล้วเลี้ยวนะเมื่อคืนนี้เขาคือว่าสิบเจ็ดคือเที่ยงเด้งหน่อยเราไปส่งมึงกันนะเออนะไปยัยไปยัยไม่เสียบเงียเพิ่นบัดอยู่พี่
บ่มีไผ ครับ
เสียงโซกันว่าสิบเจ็ดบ่แม่
บ่มีไผ
สิบเจ็ดสิบเจ็ดให้หูเด้โอ้แม่นบ่สิบเจ็ดสิบหากบ่ลิ้นซื้อหลายสิบบาท
อืม อืมแม่หัน
ผู้นั่งลิ้นนั่นบ่
โอ้
เข้ามาถามตื่นๆกูบ่ได้
<laughs>
<laughs> นี่แหละอุบัติแต่บอกลูกนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
บอกตั้งแต่มือเข้ามาเฮ็ดแต่นี่เขาจังมาหาเจ้าว่าอัน
ค่ะ
นางอันนั้น
ส้มหนูมาหานี่บ่
นางอันนั้นหูจักเจ้าเนาะ
ค่ะ เขารู้จักเบิดล่ะ
นางเพ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเฮือนเราอยู่นี่ทำแก้มเพิ่นว่า
ครับ
ติดเฮือนพ่อใหญ่ไต่เฮือนพ่อใหญ่หวังเฮือนพ่อใหญ่อันบ่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับแม่นครับ
คอยนั่นแถวนั่นคอยลืมกันตั้งแต่กับพ่อใหญ่ยังก็พ่อใหญ่ยังอันเราสองมันใช่
ทิศทิศก็เฮือนหนูไปนาลายายเพ่งนะบ่แม่
ตะเบี้ยว ตะเกียบ
พ่อใหญ่เกี้ยว
อืมตาเกียว
คอยออกมาขายเห็นไอ้เราสิจุบจุบเอาเลยจักบาทลาถามลอยเอาเมื่อเลยมื้ออื่นเช้ามากก็จังมาจ่ายแล้วตะเมอะแล้วอันนี้
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม
<laughs> ใหญ่เกี่ยวนั่นนะ
ครับ
งวดเมื่อกี้พี่น้องผีโซกันก็คือสิบเจ็ดเนาะแม่เนาะ
ปี สิบเจ็ด
อืม
คันเพิ่นคันเพิ่นสิให้กันจังนี้แล้ว
แน่นอน ถ้าเพิ่นสิหายนี่เพิ่นสิเป็นจั่งซี้มาตลอดบ่
บ่ มาตลอดแต่ว่า ด้นๆดอกจังแป๊กคือยายวานเนี่ยคันเพิ่นสิให้บ่อยากโซบ่อยาก
อืม
หยังขนาดนอนบ่ได้นอนกลางคืนเนี่ย
นอนบ่ทันได้หลับ บอกแล้ว
กลางเว้นได้อันนี้
อันนี้คือกลางวัน
ครับ
การ
หนึ่งเจ็ดนี่ได้กลางวัน
ในกลางวัน
เพิ่นได้ย่างหาคน
โซกันกลางวันผียังคือมากลางวันบ่ย้านแดด
โซกันนอนอยู่ในเป้บ่ใหญ่หรือว่า ว่าสิเขามามื้อนี้ก็อย่าเขามานำเด้อมันแดดล่ะว่า
โอ
สิอ้ยู่แต่เที่ยงนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ นี่แม่ก็เลยถ่ายอยู่เถียง
มันเล็กน้อยโซกันคือว่า
อืม
สิบเจ็ดสิบเจ็ด ห่วย กูคือบ่ได้รับ <laughs> ลูกไปเลาะบงบ้านว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่เออล่ะมิดเสียงแม่บ้าน
<laughs>
ครับ
บ่เห็นไผอยู่หั่นโอ้
แม่นแล้วแม่นบ่แม่
สิบเจ็ดได้แล้วขึ้นอยู่
ครับ
โอ้ผียังมาสู้กัน ตรงคัก
บอกคัก
คันเพิ่นสิให้นี่อัน
ตรงแน่แท้แม่
ครับ
แม่มันเป็นจั่งซี้ที่แม่อันหนูไปเจอแม่อยู่แม่ขายข้าวโพดก็เป็นแบบนี้บ่แม่ว่า
นั่นล่ะ อีเพ่งมันรู้จัก <laughs> ยายยังกับคนอื่น
จัก
ยายตังบ่ครับ
ฮะ
เออยายตั้ง เพิ่นคือจะ
นั่งตัง
โอ้อันไปขายข้าวโพดเพิ่นเลยซื้อข้าวโพดน้ำมัดหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยบอกให้เพิ่นฟังว่าพันซื้ออันซื้อเลขบ่ได้อยู่บอกเพิ่นว่า
ค่ะ
กะงวดอันสิบสองสิบสี่
ไล่ให้ฟังเบิด
สี่ตี
ค่ะ
สามสาม
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือพันได้หมด
ครับ
อืม ฝันไม่หมด
พัน <laughs> พันกันจะหักซื้อเท่าละเท่านี้เขาว่ายายยงจะก็มาซื้อหลายๆบ่พันบ่บอกพี่
ครับบ่บอกใครอีก
ก็บ่อยากบอกไผเธอมันบ่ถึกจังซี่บ่แม่
ยามมันมาถือยานเข้าหาเนี่ย
ย่านเขาให้ นะพี่น้องฟังเอาเด้อ
ซื้อซื้อนับซื้อไล่ๆแบบเราซื้อแล้วนำพนนี่มาถือยานเขา <laughs> อันนี้คิดว่าเห็นรถยางลงมานี่
<laughs>
ครับ
กูถือแล้ว <laughs> อยู่ด้านนี้
<laughs> ดีใจเลยแม่นบ่ครับ
จักสิโตได้หลังถือแล้ว
<laughs>
อีแม่บ่ทันได้ฮู้เด้ว่าเลขออกตัวใด
อืมโมโหเมื่อหอเดือนแล้วก็ยังจะบอก
โอ้พี่น้อง
ครับ
เพิ่นเว้าอยู่บุญธรรมมื้อเช้าเพิ่นว่าอั่นห้อยคันถูกเลขต้องไปนัดกันไว้ได้อยู่สิมาหาแม่อยู่ทุ่งนาเพิ่นว่า ที่แรกว่าสิซื้ออันน้ำกับผลไม้มานำ
นะผมผมที่ผมเว้าไว้นะผมว่าสิซื้อผลไม้มาให้
จ้าจ้า
เด็กน้อยกับน้ำแดงจักสามขวดจังซี่เพิ่นสามคนมาเนาะอ่ะเพิ่น
จ้าจ้าจ้า
มา
เออ
กินคนละขวด
สามคนบ่แม่
สามคนเลี้ยงหน่อย
อ๋อ ก็น้ำกับผลไม้กับขนมจักหน่อยเนาะแม่เนาะเพราะมันแบบว่าก็บ่ได้ให้หลายดอกพี่ให้พี่หน้าเฮาเนาะแม่เนาะเอ็ดเป็นพิธีเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้าจ้า โมพี่อันนี้อืม เฮ็ดเป็นวิธีแต่เฮาบ่ได้เคยอันนี้เพิ่นจักถือถืออยู่เลยแต่ว่า
ครับ
เลี้ยงเพิ่นน่ะเลี้ยงแต่ยามเขาขึ้นเหล่า
ครับ
เขาขึ้นเหล่าเอาเขามาปั้นชาวไร่ชาวนาเพิ่นเจ้า
ค่ะ อืม
ครับ
ที่เจ้าทานเพิ่นมาแต่นั่นแหละ
ครับ
อันนี้เป็นสัญญาของผมเองดอก ผมบอกกับแม่ถ้า
เพิ่นเว้าเอง
มัน
เลขแม่เข้าผมจะเอาน้ำแดงมาให้เพิ่นเด้อเอาผลไม้ให้เพิ่นจังซี่แหม่
มันเออจังสิก็ได้อยู่
ตามวาจาของเพิ่นน่ะนี่เ
ครับ
เออ
พิ่นเป็นผู้เว้า
จ้า
แม่บ่เคยอันนั่นก็แล้วแต่แม่
เออก็ได้คือเก่า
ปีละเทื่อก็เป็นหยัง
ก็ให้แม่นั่นละเอามาให้แม่แล้วเอาให้เพิ่นกิน
เออ อัน
เพิ่นจังฮู้จัก
เออ
ค่ะ
คล้องไปคล้องมา
ลูกหลานก็คันเป็นนั้นเป็นนี่ก็มาเอายายแล้วไปขวด
อื
ครับ
มาเลี้ยงในให้ในนางอ่ะ
ม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ตายแล้วมันอยู่แต่น้ำแม่
นี่ เป็นเอื้อยใหญ่แล้ว ค่ะ
บ้านนี้อันเฮ็ดหน้านี่ เขาคนเราน่ะน่านเฮ็ดบาดนี่
ครับ
น่านมาเลี้ยงเพิ่นก็
เฮ็ดให้
เต้าวันเขาคนเราละทำเสยน่ะเพิ่นว่า
เพิ่นก็ตื่นกระท่วง
โอ้ก็ไม่ต้องเลยบ่
เฮาแล้วเนาะ
ตองเลยได้ขนาดเลี้ยง
ครับ ครับ
อืม
อยู่ในหน้านั่น
เฮ็ดเฉยบ่ได้เลย
แล้วเขาแล้วน้ำละทำเสยน่ะเพิ่นว่าโอ้
อืม
พ่อใหญ่ทำกอกยาบอกละ
อีพ่ออีอีพ่อเคยได้แป๊กบ่
<laughs>
ได้จักแป๊กอยู่บ่พ่อหรือได้แต่แม่บ่
ได้กับแม่
เราบอกพันรักเถอะ
นั่น
ครับเพิ่นบ่ฝัน
แสดงว่าเพิ่นเลือกคนเด้อนี่
เพิ่นให้แตแม่
ส่วนมากมีแต่แม่แม่นบ่ค่ะ
มีแต่แม่
โอ้
มายามเช้ากันยายจะไปเอาเขาก่อนเลย กับแนวกินจำบอกซุมือจุงมา
ครับ
โอ้แม่
จำเลี้ยงเพิ่นบ่แม่
บ่เคยบ่ได้อันนี้แรกแต่ว่ามาหอดยามมื้อเช้าจะจกเอาเขาในติ๊บไปจำบอกเพิ่น
อ๋อ
อ๋อบอกเพิ่นว่ามาฮอดมาเทิงแล้วเด้อนี่เด้อกับข้าวกับน้ำ
ทุกมื้อยายเห็น
แม่มาทุกมื้อแม่ก็เฮ็ดทุกมื้อบ่ค่ะ
ทุกมื้อ มาจะจกเขาก่อนเลย
เจ้าจำไว้เด้อเจ้าไปหน้านั่น
เออเดี๋ยวสิเฮ็ดคือแม่อยู่เพื่อพี่ให้พี่หน้าเพิ่นบอกเนาะ
เจ้า สิไปนอนซื่อหน้าซื่อๆบ่ได้
บ่อัน น้องสาวก็ว่าอยู่เด้
ฮะ
ตั้งแต่แม่นั่นยังบ่เคย
เฮ็ดคือเจ้า
จำ บัตรไทยได้ได้ ร้านเคยตายบ้านผัวนางแหม่มนั่น
ว่าแม่
ไปหักใหม่เบิ่งนอนนำพ่อใหญ่สู้นั่น
ค่ะ
เล่าว่า มึงแน่เพิ่นนั่งอยู่แต่ล่างอยู่กับบ่จำเขาจำน้ำให้เพิ่นกินเพิ่นว่า
อื
ครับ
แต่ว่ายายน่ะพ่อแม่ตายแล้วยายเฮ็ดมาตลอด
ม อืม
อันปั้นเขาให้เจ้าหน้าก็บ่เคย
ให้พี่ให้
ครับ
บ้านนี้เพิ่นมาบอกบ้านนี่
พี่นา
เขาขึ้นเราละทำเสยเนาะเพิ่นว่า
<laughs> เพิ่นมาทวง
โอ้
<laughs>
เลยบ่ครับ
มาทวงเลย
ครับ
บ้านนี้บ่อยากไอ้ตัวยายก็ ว่าแต่เขาขึ้นเหล่าเฮ็ดเลย
ให้ขึ้นเราเฮ็ดปุ๊บค่ะเขาเขาขึ้นเฮ็ดเลย
ถือเอาเขาโอ้ ยประชาเขาเปลือกเครื่องทงกับน้ำ
ครับ ครับ
คำหมากอกยากหมดเท่านั้นไอ้เพิ่น
จำนี่
ซ้ำนี่
รายงานว่าเขาเรียบร้อยแล้ว
เออบอกไอ้เพิ่นหลักหลักจักแล้วก็แล้ว
ยามมาให้มาหน้าถือติบเขามาพายแนวกินมากก็จำให้เพิ่นกิน
โอ้ยมาเจ้าขึ้นเที่ยงเขาก็จำบอกยามเขาจะกินเขากินน้ำก็ได้ ก็บอกเพิ่นนั่นแหละ
มันต้องเฮ็ดส่วนมากเขาเจ้าเฮ็ดจักสันเด้คนสมัยเก่าแต่ว่าสมัยใหม่บางคนเขาเจ้าก็บ่บ่จักเฮ็ดเนาะแม่เนาะ
ลางคนก็ถือ กับพี่ตาแหง เขาก็ลางคนก็เก็บไว้ลางคนก็พอแม่โลแล้วเขาก็โลออกคือกัน
อย่าคืออันแม่ได้หนึ่งเจ็ดนี่ก็แสดงว่าจากพี่ให้พี่หน้าเฮาเนาะแต่ว่าเป็นเด็กน้อยมาบอกกลางเว้นแม่นบ่แม่
มาบอกกลางเป็น
ปาดมาบอกกลางเว้นแม่บ่ธรรมดาเด้
ว้าย
แม่มันนอนใช่รับใจติ
เนาะ
แน่มันฮ้อนเนาะประมาณสิเที่ยงเที่ยงล่ะ พอใหญ่กับเที่ยงมันได้ก็อยากออกไป
แต่ได้ยินคักบ่ให้ถามแหน่คุณแม่คะ
ฮะ
เจ้าได้ยินคักบ่
แล้วเงี้ยขาขากสิบเจ็ดสิบเจ็ด
อีหลีบ่แม่
มือตาขึ้น มันยังนอสิบเจ็ด ในหูสิบเจ็ดสิบเจ็ด
จักคนโซกัน
เด็กน้อยอันมา
ค่ะ อืม
เลี้ยวหาน่ะเอ้าพ่อใหญ่อันเลี้ยงควายบัดกูยังเอาเขาห่มแล้วเฮ้ยอยู่
โซกันสิบเจ็ดว่าซั่นนะคะ
โซกันสิบเจ็ด
ออกหนึ่งเจ็ดตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเมื่อหอดบ่ทันนี่เมื่อหอดบ่แล้วเขานี่เด็กหน่อยจะรายงานแม่ยายยงจะถึกเลย
<laughs> แสดงว่าบ่ฮู้ก็คือแอดฮู้ย้อนแอดมินพี่น้องมื้อนี้แอดมินมามาคุยมาทักทายมาดีใจนำนะคะอยู่ทงนาคันผู้ใดที่จะอยาก
โอ้คุณแม่เห็นผมเดินมา ถึกแล้ว
ถึกแล้วแล้วบอกว่าไง
<laughs>
จักสิถึกตัวได้ละว่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ให้รอติดตามเด้อพี่น้องในงวดต่อไปนะคะว่าคุณแม่เพิ่นจะฝันและจะ
ถือโตแม่นๆนะแม่ หนึ่งเจ็ดแม่นคักมีน้ำโยมแม่
มี
ได้ตัวใดนะคะ
เดี๋ยวผมขอกินหน่อยข้อแห้ง
หักบ่หักบ่อันนั้นปานใดแต่เว้นเว้นก็ดี
ครับครับผมเป็นหยังครับ
บุญธรรมฝ่าวว่าสันพี่น้องเอ้ยบ่ทางฮอดเจต่างยางไวไวมามาแสดงความดีใจกับอีแม่เนาะโอ้ยแม่ฮู้บ่เนาะเพิ่นว่า
ตามมาแล้วอยู่ได้มื้อเช้านี่
เก็บตังค์
<laughs> อีหยังก็แม่
ซื้อ
กลับจากอุบลครับ
ซื้อออกมาอัน
เมื่อยแม่
ซื้อออกมามื้อเช้าก็มาตึกกระดง
ค่ะ หนูเมื่อยแห้ง
โอ้เป็นบุญของผมเนาะยังเจอแม่อยู่
ก็ยังว่ากันเพื่ออยากเจอไปเจอนะ
<laughs> ครับ
ไปอยากเจอ
ผมโมโหจักหน้าตีมาเสาร์ผมก็ถามมา
ถามมาเลยกันว่าแม่ยงกับ ลังคนนั่นถามหาแต่พ่อเวทเสียงพ่อใหญ่เวทอยู่เส้นนั่นเขาสิสีบอกทันทีเลย
ครับ ครับอืมครับ